เอาละค่ะ ถัดมาเรามาดูกันต่อนะคะว่าเราได้อะไรมาจากค่าย Fendi บ้างนะคะ เริ่มเลย ตาดา จะบอกว่า ถุงเนี่ย ใหญ่มากมาก ปุ๊บ ข้างในนะคะใบเสร็จนะ ใบเสร็จของ Fendi ก็จะเป็นถุง Fendi นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ทาดา กล่องจิ๋วหลิวมากเลย ถ้าเทียบกับไซส์ถุง ถุงกับกล่องเทียบกันดูสิทุกคนไซส์ อ้าว ดูกล่องแรกเลย อันเนี้ยเรียกว่าน่าจะเป็นตัวที่ ราคาเกือบจะถูกที่สุดนะคะของคอลเลกชัน fendace นะคะ นั่นก็คือ อุ๊ย กลับหัว แม้ว่าเราจะซื้อจากค่าย Fendi นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของ fendace เนี่ย ก็ยังได้กล่องสีดำนะคะ มันก็คือทาดา นี่ อุ๊ย มี tag tag ก็หลุดลงมาเรียบร้อย มันคือเจ้า wrap นะคะ หรือว่า Twilly อะแต่ว่าถ้าบ้าน Fendi เขาจะเรียกว่าเป็นตัว wrapper มั้งคะประมาณนี้แต่จริงๆก็คือ Twilly นั่นเอง ก็จะมี กระดาษนะ fendace แล้วก็ตัวนี้เป็น Twilly ที่ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีสันของ คอลเลกชันเขานะจะเป็นชมพูหรือไม่ก็ฟ้า อันนี้เป็นชมพูนะคะ แล้วก็เป็น ลายของ Fendi ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นความผสานกันระหว่าง Fendi แล้วก็ Versace นะคะ ก็จะเป็นสี pink กับ tobacco นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ค่ะก็จะเป็นป้าย tag นะคะ Twilly ก็ยาวนะคะ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นที่2นะคะ จากคอลเลกชัน fendace นะคะ ถัดมาชิ้นถัดมานะคะ ขึ้นก็คือ เจ้า กล่องอันนี้ ทาดาอันนี้นะคะ เป็น อีกหนึ่งอย่างที่ได้มาเนื่องจากความโชคดีของตัวเอง <laughs> โชคดีคืออะไร เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไรนะ มันคือ ปึ๊บ แล้วก็เปิด ปึ๊บ คนเห็นอย่างนี้น่าจะรู้แล้ว มันคือรองเท้านั่นเองนะคะ ซึ่งของเขาเนี่ยก็จะมี มาในถุงรองเท้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน เขาจะมีเชือกมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเชือกเนี่ยอยู่ในถุงกระดาษธรรมดาเลย ถ้า Hermes เนี่ยเชือกยังมาอยู่ในถุง pouch นะคะ ของที่นี่เป็นถุงกระดาษนะคะ ว่าข้อที่เบลชอบเนี่ยมาดูรองเท้ากันก่อนดีกว่า นี่เลยนะคะ คือถุงรองเท้าเนี่ย ถุงรองเท้าใหญ่มาก ถุงรองเท้าไม่เหมือนถุงรองเท้าจริงๆนะ คือเอาไปใช้ไปเป็นแบบ ถุงกระเป๋าอย่างอื่นต่อได้เลยอะ แต่ถุงรองเท้าใหญ่มาก มันคืออันนี้ ตาดาที่เบลได้มานะคะ ก็จะเป็นรองเท้าสเก็ตนะคะ ก็จะเป็น สีดำ นะคะ สีดำ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Fendi นะคะ ส่วนลายเขาก็จะเป็นลาย collab กันกับบาโลกนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่า fendace นะคะ ส่วนป้ายตรงนี้จะเขียนว่า Fendi นะคะ แล้วก็เขียนบอกว่าเป็น Fendi Sneakers นะคะ ลวดลายเขาก็จะผสมผสานกันนะคะ ระหว่างตัว Fendi กับลายบาโลกนะคะ ก็จะเป็น silk นะคะผสม แล้วก็ mix กันกับตรงเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ เพราะฉะนั้นใช้งานก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะคะ ออกเป็น ตัว rubber sole ของเขานะคะ สีขาวตัดกับสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนว่า Fendi อยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับลายโลโก้ Fendi นั่นเอง ตรงนี้จะเป็น Fendi Rome นะคะ แล้วก็ Make in Italy นะคะ ข้างในตรงพื้น ขอไปหา มันดำมากข้างใน อีกทีนึง ตรงนี้นะคะ ก็จะแปะคำว่า fendace นะคะ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นรองเท้าสเก็ตนะคะ จะเป็นรองเท้าสเก็ต เพราะว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่า พื้นมันจะค่อนข้างเรียบนะคะ ก็เหมาะกับคนที่เอาไปใส่แล้วก็เล่นตัวสเก็ตบอร์ดนั่นเอง เพราะเขาก็ออกสเก็ตบอร์ดกับคอลเลกชันนี้มาเหมือนกันนะคะ เชือกนะคะ เชือกของเขาเนี่ย ก็จะ แบบ นุ่มๆอ่ะ จะออกแบบเป็นขนๆหน่อยนะคะ ขนๆนุ่มๆนะ เหมือนกันกับไอ้ตรงข้างๆตรงเนี้ยค่ะ ที่เขาบุมาก็เป็น material เดียวกันนะคะ เวลาใส่คู่เนี่ยคือใส่ปุ๊บแล้วรู้สึกแบบ สบาย คือใส่แล้วรู้สึกว่า มันไม่ดุกับเราแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า sneaker นะคะ ที่ได้มาจาก Fendi นะคะ กับคอลเลกชัน fendace ตัวนี้เบลก็ได้มาเป็นไซส์ 6 นะคะ เบลปกติก็คือใส่รองเท้าไซส์ 40 จะบอกว่าจริงๆอันเนี้ยเป็น sneaker ของคอลเลกชันของคุณผู้ชายนะคะ แต่ว่า เผอิญว่าเบลใส่ได้ไงเนี่ยมันเป็นความโชคดีที่แบบ ที่เท้าเราใหญ่เหรอ เราก็ไปใส่ไซส์เล็กสุดของผู้ชายได้เนี่ย ซึ่งมันก็เลยทำให้ของเนี่ยเหลือมาถึงเรานะคะ แล้วก็เบลก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ คู่นี้นะ ก็ได้รองเท้า มา 1 อัน ถ้าถามอีกอย่างหนึ่งว่าสแตมป์มันอยู่ไหน สแตมป์มันจะอยู่ด้านในนะคะ ทุกคนคือ คือเพื่อนๆเห็นป้ายนี้ใช่ป่ะ Fendi เนี่ยปุ๊บเนี่ยโค้ดอะโค้ดของมันรองเท้าอะมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปอีกนะคะ มันจะมี code number ของรองเท้าของเขาอยู่นะ คือไม่สามารถแบบเปิดให้เห็นได้ในนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ คือถ้าใครซื้อต่อมามือสองหรืออะไรยังไงก็เช็คดูให้ดีๆนะว่าของแท้หรือเปล่านะคะ โอเค ก็ จบไปกับอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อยากย้ำให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือถุงใส่รองเท้า ซึ่งดีมาก ใหญ่มากเบลว่าเบลสามารถใช้เป็นแบบ กระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่งได้เลยอะ ให้เทียบกับอะไรอะเทียบกับแก้วน้ำสตาร์บัคอะ เนี่ยทุกคน กระเป๋าถุงใส่รองเท้าหนึ่งข้างของเขาอะ ใหญ่มาก ทำมาแบบใหญ่มากจริง เทียบกับ Hermes นะ เดี๋ยวเอาถุงผ้าเทียบกับ Hermes ให้ดู อันนี้คือถุงรองเท้า Hermes ค่ะทุกคน ซึ่งถุงรองเท้า Hermes อะดูแล้วมันเป็นรองเท้านะมันดูเป็นถุงรองเท้าอะเพราะว่ามันทรงแบบยาวๆใช่ไหมคะ เนี่ยเอามาเทียบกัน เห็นปะเห็นความแตกต่างไหม เนี่ยอันนี้ Hermes รองเท้า อันนี้รองเท้าหนึ่งคู่นะ มันไม่ได้ยัดสองคู่มานะ เอ้ยอันนี้คือรองเท้าหนึ่งข้างนะคะ ถุงต่อรองเท้าหนึ่งข้างของเรา เนี่ยเห็นปะ ชอบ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  ชอบ อ่ะแล้วก็มาถึงกับ เจ้าตัวไฮไลท์ที่ทำให้เราได้ถุงใหญ่มากๆนี้ นะมันก็คือ ก็ครั้งที่แล้วเนาะไมค์มันผิดพลาดไปเนาะทำให้ไม่มีเสียง งั้นมาต่อกันที่ถุงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะ item ชิ้นนี้เนี่ยแหละที่ทำให้ได้ถุงใหญ่ถุงนี้มานะคะ แล้วมันก็คือสิ่งนี้ ทาดาออกมาเป็นถุง ready to wear นะคะเรามาดูกันว่ามันคือชิ้นไหนนะ ปึ๊บ โอเค ทาดา เป็น jacket นะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นคอลเลกชันของผู้ชายนะคะ ตัวเนี้ยเพราะว่า ฝั่งผู้หญิงอะค่ะเขาจะไม่ใช่เป็น reversible jacket แบบนี้เนาะตัวนี้ที่เบลถูกใจมากๆเลยเป็นเพราะว่ามันใส่ได้2ด้านนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งข้างในของมันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเป็นแบบว่าสีชมพูเรียบเนาะแต่ก่อนไปดูด้านนั้นเนี่ยมาดู detail ด้านนี้ก่อนด้านตะโกนนะคะ ด้านตะโกนอันนี้ก็จะมี pocket นะคะ กระดุมเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เป็นกระดุม นะคะ คือตรงเนี้ยกระดุมเป็นอะไรที่เสียวว่ามันจะแบบ หลุดแล้วก็ขาดเหมือนกันนะ เพราะว่า ก็เข้าใจแหละการที่ทำให้มันสองด้านนะเขาก็ต้องทำแบบบางๆนิดนึงนะคะ ข้างในเนี่ยค่ะ ข้างใน pocket จะเป็นสี plain นะคะ เพราะว่าเผื่อไว้ว่าเราสลับด้านใส่ นะคะ ก็จะมีกระเป๋าสองด้าน เวลาเราใส่กลับด้านเนี่ยกระเป๋าก็ใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตัดกับสี tobacco นะคะ เราก็จะมีลายบาโลกพาดเข้าไป นะคะ อันนี้ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย ได้มาก็เป็นค่อนข้าง oversize ทีเดียว ตัวนี้เบลได้มาเนี่ย ไซส์ 46 นะคะ คือ ก็อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นคอลเลกชันผู้ชายอะค่ะ ไซส์เล็กสุดของเขาจริงๆอะก็น่าจะแค่ 44 เองนะคะ ไม่ได้มีเล็กกว่านี้แล้วนะ ผ้าเนี่ยนะคะ วัสดุของเขาก็เป็น silk คือมันมีความแบบทิ้ง ตัวเป็นทรงสวยมากๆทุกคน นะ ไม้แขวนเสื้อก็อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเบลใส่ให้ดูนะ คือเวลาเบลแต่งตัวแบบเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ตัวเนี้ย jacket คลุมหน่อยก็คือใช้ได้เลย นะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็อันนี้ก็คือใส่แบบว่าธรรมดาเลยนะชุด <laughs> ไม่ได้กะจะให้มา match หรืออะไร <laughs> ก็แบบว่าชุดอยู่บ้าน เสื้อยืดกางเกงขาสั้นธรรมดาเนี่ย ถ้าเราจะให้ match หน่อยข้างในก็อาจจะขอแบบเป็นโทนสีเรียบๆเนาะอาจจะแบบชมพูก็ได้หรือแบบดำไปเลยนะคะ หรือว่าแบบสีที่ไม่ใช่สองสีนี้ตัดกันอะแต่ anyway even ว่าเป็นสองสีนี้นะ มันก็ยังแบบ พอได้อยู่อะเวลาเบลใส่เนี่ยเบลก็จะชอบถกแขนเสื้อขึ้น แต่จริงๆอันเนี้ยไม่แนะนำเนาะเพราะว่าเวลายิ่งเราถกแขนเสื้ออะค่ะ มันจะทำให้ตรงข้อพับตรงเนี้ยมันบานขึ้นเรื่อยๆเนาะก็แต่ด้วยความที่ มัน oversize อยู่แล้วอะเบลถกขึ้นมามันไม่ได้ขยาย มากนักอะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบสไตล์ถกแขนขึ้นอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ทำบ่อยเนาะเพราะว่ามันยืดแล้วมันเห็นเลยถ้าทำแบบนี้บ่อยๆประมาณนี้ด้านข้าง คือชอบมากอยากใส่ตะโกนแล้วก็มาด้านนี้ นะคะ แล้วลุคมันก็จะออกแนวแบบ เท่ๆนะคะแบบเท่ๆแต่ก็ไม่ได้แมนเกินไป เพราะว่ามันก็มีสีชมพูมาตัดอยู่นะคะทุกคน อ่ะทีนี้อีกด้านหนึ่ง ที่ เขาเป็น สีชมพู จริงๆด้านเนี้ยเบลชอบมากๆ มันเป็นชมพูที่สวยนะคะถ้าเพื่อนๆดูถ้าเป็นด้านที่เป็นลายนะคะ คอปกจะเป็นสีดำแต่ว่าพอเรากลับด้านมาเป็นสีชมพูเนี่ย คอปกเขาก็จะเป็นชมพูเลยนะคะ ลืมป้ายแท็กยังอยู่นะคะป้ายแท็กอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานใส่ด้านสีชมพูนะคะก็จะแบบชมพูเรียบๆเลยกับมีเส้นขอบสีดำ ตรงซิปนะคะซึ่งสวยมากเบลเนี่ยส่วนตัวคือแบบชอบด้านนี้มากชอบด้านสีชมพูมากๆนะคะ เห็นไหม เรียบ เปิดกระเป๋าได้อย่างที่บอกว่ากระเป๋าเนี่ยใช้งานได้นะสี่ด้านใช้กระเป๋าได้หมดเลย ข้างในกระเป๋า มีแท็ก นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นด้านสีชมพู คือชอบอะ <laughs> ชอบด้านสีชมพูของเขามากเลยคือ ถูกใจด้านนี้ถูกใจด้านสีชมพู เผื่อถ้าเราเข้าตม.เนาะเราก็ใส่สีชมพูเรียบๆนะคะทุกคน แล้วก็ผ่านตม.เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยสลับอีกด้านที่มันตะโกน ตัวนี้ราคาไม่ขอบอกละกันเดี๋ยวที่บ้านแอบดูอยู่ เนาะถ้าใครอยากรู้ราคาก็ add IG นะคะ add IG แล้วก็ถามมา แล้วเดี๋ยวจะไปบอก นี่ค่ะ อันนี้แบบรูดซิป ก็มี pocket อันนี้เป็นแบบว่าถกแขนขึ้น นะใส่ แค่เนี้ยคือ ออกจากบ้านได้แล้วค่ะ สบาย นะคะ ไหนๆก็เริ่มแล้วแล้วกันก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าตัว นาโนบาเก็ตนะคะมา ใส่ ลุคด้วยกันเลยนะเอาเวลาเบลใช้เจ้านี้ก็เป็นแค่อ c เซสซอรี่เลยนะคะ เบลก็จะเอาถุงผ้าเนี่ยพับนะแล้วเบลก็จะยัดถุงผ้าเก็บไว้ข้างใน เพราะว่าเวลาเราไม่ใช้แล้วเนี่ย จะได้ ห่อน้องใส่ถุง กลับคืนเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ไปใช้มาสายมันพันกันแบบง่ายมากๆทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยชอบนิดนึงเพราะสายมันพันกันง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะก็จะห้อยแบบว่า สะพายบ่า ประมาณนี้ก็ได้นะคะ สะพายอกเรา ก็คาด แล้วก็แบบออกไปเที่ยวได้ละนี่นะ กำไลวันนี้ใส่เป็นของ Hermes นะคะ เซตนี้ ประมาณนี้นะคะ แต่ชอบนะ รู้สึกว่ามันแบบเล็กกระทัดรัดแล้วคือไม่ต้องเป็นห่วงอะไรกับเขาเลยนะคะ เพราะว่า น้องก็แนบอยู่กับตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ <laughs> เหมือนเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งอะค่ะเหมือนเป็นสร้อยชิ้นหนึ่งทุกคนก็ประมาณนี้ละกันค่ะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนไปจัดชิ้นไหนมาแล้วบ้างเนี่ยก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะนะวันที่เราพูดเนี่ยคือต้นเดือนมิถุนายนนะคะ คือคอลเลกชันมันยังอยู่ มันยังพอมีอยู่นะคะ แต่ถ้าวิดีโอออกไปหลังจากเนี้ยพอมันหมด season ไปละอันนั้นนะถึงจะแบบหาไม่ได้เลยทันทีนะคะ แน่นอนบางอย่างมันหายากเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสหาได้เบลว่าไอตัว mini baguette อันเนี้ยก็น่าเก็บนะ เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงมาก แล้วก็มันเป็น collaboration สำหรับ 2 แบรนด์ที่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ เพราะว่าแบรนด์ 2 แบรนด์เนี่ยเขาอยู่กันคนละบริษัทเลยนะคะ มันไม่ใช่เป็นแบบบริษัทแม่บริษัทลูกหรืออยู่ในเครือเดียวกันนะ เอาล่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย